สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ทำอะไรเหมือนเดิมนะคะกิจวัตรประจำวันทุกคน เช้ามายายบลก็จะประมาณนี้วันนี้เสียของไปส่งแล้วล่ะ เสียของไปส่งแล้ว แพ็คแล้ว อาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วก็จะออกไปแล้วทุกคนเพราะว่า ของค้างก็หมู่บ้านนี่ไม่ได้ไปส่งเนาะ วันนี้ก็เลยจะไปส่งให้เรียบร้อยสำหรับผู้ใดเสียออเดอร์มาใหม่ได้นะคะของเรายังมีอยู่ ก็คือบ่ให้ขาดแล้วล่ะนะคะถ้า ของจะเบิดเท่ากับจะเฮ็ดตุนไว้สดๆใหม่ๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนกับผู้ใดสนใจจะเป็น ครีมนะคะ ครีมของเฮากับประมาณนี้เลยนี่ ถ้าเป็นครีม ครีมขมิ้นเฮอร์เบอร์นะคะอันนี้ อันนี้เพิ่นสั่งอยู่ในอำเภอนะบ่ต้องใส่กล่องก็เลยใส่ถุงแบบนี้ไปเลยแต่ส่วนที่ใส่กล่องเขาก็ แพ็ค แบบนี้เรียบร้อยนะคะทุกคน เป็นครีมเป็นน้ำพริก ปลาทูแมงดาปลาทูธรรมดาปลาร้าบองผัดสุกนะคะ สินค้าในช่องของเราที่ว่ามีจำหน่าย เมื่อวานฝนตกเบิดมืดจนว่าสี่โมงห้าโมงแลงทุกคน ก็เลยไปใส่บ่ได้ ก็ แพ็คของแล้วก็ มอมอแม่แม่อยู่กับบ้านนี่แหละก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปส่งของบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ผู้เข้าใจ ลูกค้า เอฟ ซี ที่สั่งของมา เยบนกะ คลิปก็บ่ได้ออกไปทางไหนก็เลยช่วงแลงๆเนาะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ก็เลยได้นั่งกินได้นั่งทักทาย เอฟ ซี แล้วก็เลยตะเว้นไอ้มันยังบ่มืดบ่บ่เห็นตะเว้นเมื่อวานบ่เห็นแสงแดดนะคะ ก็เลยพากันขี่รถเลาะเล่นใจบึงนี่แหละใจบึงเลาะบ้านนี่กับน้องฟางเมื่อวาน ออกกำลังไปเปิดหูเปิดตาไปมันอยู่แต่ในบ้านอะไรก็เลยพากันออกไปยามมื้อแลง ใจบึงบัวนี่แหละ เลาะบ้านนี่แหละพาบึง ธรรมชาติบึงบัวบึงดอกไม้ดอกไหล ข้างทุ่งข้างทางเนาะ มื้อนี้ก็สิไปส่งของแล้วก็สิออกไปเบิ่งหน้าอยู่ มันเปียกมันซุ่มซ้ำใด พอยายบุญกับไปสุพรรณแล้วน้องสาวหลามาหับไปเมื่อวานนี่ ก็บ่รู้แล้วสิไปอยู่ โดนปานใด รับไป เพราะว่า ลูกไปหลายคนก็มี ยายบุญกับน้องสาวหลานี่ล่ะเพราะจะเบิ่งแง่งเราได้นอกนั้นเขาก็ไปเป็นครอบครัวแล้วเขาก็ยากครอบครัวไปครอบครัวมัน คนน้องผู้ตีเจ้าบุญก็อยู่ชุมแพก็บ่มีหยังอันนั้นก็ได้ยากจนรับจ้างกินคือกัน บัดนี้พี่สาวเออพี่ชาย คนหนึ่งเขาก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ ทั้ง บลบือบ่ทางบลบือสารคามเขาเจ้าก็ไปเป็นครอบครัว มีอยู่มีกินอยู่ทางพุ่นแล้วล่ะแต่ผู้ชายก็คือไปสู้หน้าเนาะ เอาล่ะก็เลย บ่ได้อีหยังมากมายก็มียายบลกับน้องสาวหลานนี่ล่ะเบิ่งแยงพออยู่นี่ พี่สาวใหญ่ก็ตอนนี้กับแฟนเราก็ป่วยป่วยเป็นมะเร็งก็ดูแลกันก็ยากนั่นแหละ ของคุณ คุณเปรมพมลนะคะอันนี้เนาะคุณ เปรมพมล สั่งมาเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็เลยมาแพ็ค อันนี้เป็นของคุณสลิสานะคะชลิสา สุทธิมาน แปดตำรวจจราจรกลางโชคชัยสี่ลาดพร้าวแขวง สะพานสองเขต เขตทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพเป็นน้ำพริก ปลาร้าบองผัดสุกนะคะตัวนี้ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลก็ส่งให้เด้ทุกคนส่งส่งให้ ส่งให้ ตามตามกำลัง ทรัพย์อืมหรือว่าอยากจะเอาไปลองชิมดูก่อนหรือบางคนก็ กินผู้เดียวย่านกินบ่เบิดก็เลยสั่งเทื่อละน้อยก็บ่เป็นหยังนะคะ จังน้ำพริกปลาทูครึ่งกิโลก็สองร้อยก็บวกค่าส่งห้าสิบบาทครึ่งกิโลเป็นสองร้อยห้าสิบก็ได้หลายเด้ก็กินได้โดนนะคะเพราะมันเป็นผงเนาะ เอาออกไปก็ไปตัดขยำขยำ ตักใส่ภาชนะกิน ที่เหลือเขาก็เก็บไว้ได้มันก็บ่บูดบ่เสียบ่เน่า เก็บไว้ได้กินโดนนะคะจังปลาร้าบองจังซี่เขาแบ่งออกมากินที่เหลือเขาก็ ปิดฝาไว้หรือว่ามัดถุงมัดหยังไว้ดีๆหรือจะเอาใส่กระปุกกระปุกเก็บใส่ตู้ยงตู้เย็นไว้ก็กินได้โดน บ่บูดบ่เน่า สำหรับผู้ที่มักอาหารอีสานเฮาเนาะเป็นน้ำพริกเป็นปลาร้า เวลาไปใส่มาใส่อ่ะยากบ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็มี ไข่เจียวมีไข่ต้มมีผักหยังในตู้เฮาก็สามารถเอามากินได้ ก็เลี้ยวๆไป กินเพื่ออยู่นะคะทุกคนบ่ต้องสร้างเงื่อนไขตัวเองมากมายกินกับหยังแล้วก็แล้ว น้ำพริกผักลวกน้ำพริกผักสดนี่แหละโอเคแล้วนะคะ สำหรับคนอีสานเฮากินง่ายอยู่ง่าย นะคะของคุณเปรมอันนี้ของยายน่าจะเอาไปให้เพิ่นอยู่อำเภอเนาะ นี่ของคุณไพฑูรย์บัวงามนะคะนี่ อันนี้ของคุณบุญ พี่บุญมีนะคะบุญมีกุลบุตร วารินชำราบอุบลราชธานีเด้อนี่อันนี้ อันนี้เป็นของ อันนี้เป็นของอคุณสายสุดานะคะอันนี้เป็นครีมนะคะ ครีมสองครีมสอง เซรั่มสองน้ำพริกหนึ่งนะคะอันนี้กล้องนี่ ได้ขนไปเมื่อนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นั่นแหละอืม ออเดอร์สินค้าจะได้บ่นมากกับพ่อ ไปต่อทุนกันไปทุกคน ต่อทุนกันไป เบิดแล้วเขาก็เฮ็ดไหมประมาณนี้แหละ จะเอาเก็บออกไปส่งพอดีฝนเจ้าตกงาดให้แน่กัน ไปออกไปส่ง ก็ได้จะออเดอร์กับ ยังยังได้นะคะทุกคนยังได้อยู่นะ ได้เรื่อยๆเพราะว่ายายบลกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ต้องห่วงแล้วนะว่าจะไม่มีของ สำหรับน้ำพริกของเรานะคะทุกคนถ้าเป็นปลาร้าบองเนาะเป็นปลาร้าบองหรือจะเป็นไอ้ ไอ้เนี่ยน้ำพริกปลาทูเนี่ยถ้าสมมติว่าจะเอาไปเมืองนอกนะคะเขาจะซีนแบบนี้ให้เลยเด้ทุกคนนี่ จะซีนแบบนี้ให้เพียงแต่บอกว่า เนาะระบุมาว่าซีนให้หลายๆสั้นในเด้อต้องการจะเอาไปเมืองนอกเพื่อความปลอดภัยบ่ให้มันแตกบ่ให้มันเออมีกลิ่นมีหยังออกมาจังซี่นะทุกคน ก็บอกเข้ามาว่าจะเอาไปเมืองนอกเขาก็จะซีนให้แบบนี้นะคะหลายๆสั้น ซึ่งมันเป็นถุงแบบถุงซีลสูญญากาศนี่เหนียวมากนะคะทุกคนบ่มีแตกง่ายๆดอกนอกจากจะเอากรรไกรตัดหรือว่าเอาอีหยังมันนั่นมันเนาะมันจังสิแตกสิขาดนี่อันนี้เป็นน้ำพริก ปลาร้าบองนะคะครึ่งกิโลครึ่งกิโล ถ้าเป็นเอ่อ อืม ไอ้บนเห็ดนี่ยัง อันนี้คือเหลือออกมา ครึ่งกิโลนะคะได้บักหลายหนึ่งเด้ถุงบักใหญ่หนึ่งทุกคนถุงบักใหญ่หนึ่งครึ่งกิโลผัดสุกหมดนะคะถ้าเป็นอ่าน้ำพริกแมงดา แมงดานี่รู้สึกว่าจะเหลืออยู่แพ็คเดียวมั้งนี่แมงดานี่เออเดี๋ยวเขาจะได้เฮ็ดอีกเนาะเนี่ยเขาก็จะซีนแบบนี้นะคะก็คือแบบว่า เขาอัน มันเป็นผงเลยทุกคนมันเป็นผงถุงนี่ถุงใหญ่นะยายบนซีนเลยยายบนจะตัดขอบมันออกเพื่อไม่ให้มันเกะกะเวลาเขาบรรจุเวลาเขาแพ็ค มันเป็นผงเขาตักใส่ถุงที่ถุงถุงถุงหนึ่งเครื่องกิโลนี่ได้เยอะมากได้หลายบัดนี้พอเฮามาซีดมันบอมันก็จะรีดอากาศออกมันก็จะเวบลงคือมันไหล ไหลอากาศเนาะมันก็จะเฮ็ดให้เวบลงนี่ขนาดเวบลงยังได้ก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องเครื่องกิโลหนักอ่นต้นเลยนี่สองร้อยนะคะสองร้อย เป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งใส่แมงดานะคะตัวนี้กินแมงดาถ้าผู้ใดบ่มักกินแมงดานะคะเราก็จะมีแบบธรรมดาแบบนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องใส่แมงดาไม่มีกลิ่นแมงดาเป็นน้ำพริกปลาทูนรกธรรมดาคั่วแห้งอยู่ได้โดนนะคะเขาไปตัดออกเขาขยำขยำตัวอากาศมันก็จะฟูขึ้นเหมือนเดิมนะคะสามารถใส่กระปุกหรือว่าใส่ถุงยางอื่นหรือว่ายังก็ได้นะคะไปใส่ตู้เย็นเอาไว้หรือว่าใส่ตู้เย็นก็ได้ปิดไว้ดีๆนะคะก็ บ่ขึ้นล่านะคะทุกคนบ่ขึ้นล่าอยู่ได้โดนเวลาเรากินจะกินเนาะคลุกกับข้าวสวยร้อนๆอืมมีไข่เจียวมีผักลวกมีไข่ต้มยังนี่สามารถคลุกกับข้าวสวยได้เลยนะคะแซ่บบ่ต้องนี่หยังมากมายนะคะกับการกินง่ายๆนี่ถ้าเป็นแบบนี้สองอันอย่างนี้ถ้าผู้ใดอยากได้ทั้งแมงดาทั้งบ่แมงดาแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนนี่สองถุงใหญ่ๆอย่างสี่ก็คือ สี่ร้อยบาทบวกค่าส่งแปดสิบบาทเป็นสี่ร้อยแปดสิบทุกคนเลยเอาไปเทใส่ซ้ำใหญ่ๆเด็ดเต็มซ้ำนี่เออเพราะว่ามันมันฟู มันฟู นี่แหละสินค้าของเฮาก็คือเราทำประจำขายอยู่ประจำก็คือเป็นสินค้าหลักในช่องน้ำพริกนะคะซึ่งมันเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาพากินพาเฮ็ดมาทุกคนนั่นแหละก็เลยอ่ะผู้ใดอยากได้สั่งมานะคะเพื่อจะเอาไปติดตู้ติดตู้กับข้าวติดบ้านติดซองสำหรับเวลายากๆเวลาเฮา บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวไปใส่มาใส่ฉุกเฉินเนาะได้เอาออกมา สู้กันอยู่กันกินประมาณนั้นทุกคนเอานั่นแหละเดี๋ยวยายบลจัดการเรียบร้อยก็สิได้ออกไปส่งสิได้ธุระอย่างอื่นอีกนะคะทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามแล้วก็ให้อ่าการอุปถัมภ์หรือว่าอุดหนุนนะคะในสินค้าของเราในช่องเป็นครีมเป็นน้ำพริกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถสั่งสั่งได้นะคะสอบถามได้นะคะเดี๋ยวยายบลจะติดอ่า จะปักหมุด ช่องทางการติดต่อให้นะคะเป็นเบอร์โทร add ไลน์นะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ